เล่นได้นะแดดน้องจับเบาๆนิดนึง จับเบาๆ อ๋อเลอะซาลาเปาไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อตัวเช็ดให้
นีโน่นีโน่ดูเฮียสิ
กินซาลาเปาอยู่ไง
ดู ว้ายหล่อจังเลยอ่ะ หล่อจัง
อ๋อต้องให้หมีกินซาลาเปาให้หมดก่อนแล้วค่อยเล่น
หล่อจังเลยอ่ะ พิงพิงมาดู ใครอ่ะ เฮียเหรอ ใช่ไหม โอ้เฮียเหรอพิงพิงไปอยู่กับเฮียสิเดี๋ยวโกโกจะได้ถ่ายรูปให้ไง โอ้โหคนสวย
ไอเฮียเล่นดีๆนะ
ไปน้องวิกเข้าไปอยู่ข้างในเร็วเดี๋ยวโกโกถ่ายรูปไว้ให้
ไอเฮียเล่นดีๆนะเดี๋ยวเลอะเสีย
ไปอยู่ข้างในเร็วเดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้ไง
พิงพิงยิ้มหวานยัง
เอาไหม
โอ้เดี๋ยวมิตซูบิชิเสีย
ลูก
คนนี้ดารานักกล้องค่ะ
ดาราหน้ากล้องเมื่อกี้กินซาลาเปาคำเดียวครึ่งลูกเลยค่ะ
โอ้โห
เต้นยังเต้นให้โกดูยัง
เล่นยังไง เดี๋ยวโกไปลง
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ๊ย
ทำไมอ่ะ
เข้าเท้าเต็มๆเลยนู่นนั่นโดนปากเต็มๆเหมือนกันคนนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
น้องวิกเจ็บก้นด้วยเหรอน้องวิก
เป็นผู้ชาย เป็นลูกผู้ชายไม่ต้องร้องไห้
นี่น้องวิกมานี่ อ่ะไอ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 จิ๊บไอจิ๊บไฮเลนเอ็กเลนเอ็กอุ้ยไม่ใช่ไฮเลนเอ็กโชว์กระเจียว
คนนี้ อุ้ยน่าเกลียด
แล้วเอาเอาไปโพสต์บอกว่านี่เป็นผู้ชาย
น่าเกลียด อันนี้อัดวิดีโออยู่ค่ะ
อ๋อถ่ายวิดีโอเหรอ